ที่สุดแห่งธรรม ที่สุดแห่งทุกข์ ที่สุดแห่งธรรม ที่สุดแห่งทุกข์ นะครับ เมื่อเข้าถึงที่สุดแห่งธรรมก็เข้าถึงที่สุดแห่งทุกข์ ก็ว่างนะครับ ก็เฉยได้ นิ่งได้ เงียบได้ เพราะว่าถ้าเรายังไม่นิ่งไม่เฉย ไม่เงียบ นะครับ มันก็ยัง เข้าไม่ถึงธรรม ก็ยังไม่ถึงที่สุดแห่งทุกข์ เพราะว่าการถึงที่สุดแห่งธรรม ถึงที่สุดแห่งทุกข์นั้น ก็จะเฉยได้ นิ่งได้ เงียบได้ ไม่ไปหวั่นไหวกับ ขันธ์ทั้งห้า ที่มันไม่นิ่งไม่เฉยไม่เงียบ หรือว่าที่มันเกิดดับมันเปลี่ยนแปลงมันเป็นทุกข์ นะครับ มัน เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เกิดดับเรื่อยๆนะครับ อยู่ตลอดเวลา การที่เราไม่ไปทำอะไร กับธาตุขันธ์อายตนะที่มันเกิดดับ ที่มันเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องเป็นราว ต่างๆ ที่เป็นกุศลอกุศล เป็นดีเป็นชั่วเป็นบุญเป็นบาป เป็นถูกเป็นผิด เป็นสมมุติ เป็นทุกข์เป็นสมุทัย เป็นนิโรธเป็นมรรค การที่เรานิ่งได้เฉยได้ หยุดได้ เย็นได้ ไม่ไปอะไรอะไร ทั้งภายในภายนอก อดีตอนาคตปัจจุบัน ส่วนตัวส่วนรวม นะครับ เป็นกรรมเป็นกิเลสเป็นวิบาก เป็นราคะโทสะโมหะที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ก็เพราะว่าถึงที่สุดแห่งธรรม ถึงที่สุดแห่งทุกข์ ก็ไม่ไปต่อทุกข์ต่อธรรม นะครับ ไม่ไปรับธรรมรับทุกข์ ที่เกิด ที่ตั้งอยู่ที่ดับไป ไม่ไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของความทุกข์และธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ก็เลยไม่อะไรกับอะไร เพราะว่า ทั้งทุกข์ทั้งธรรมนั้นก็เป็นเรื่องของ กรรมผลกรรมกิเลสผลของกิเลสวิบากผลของวิบาก นะครับ ที่เป็นกรรมเก่าบ้าง กรรมใหม่บ้าง อดีตอนาคตปัจจุบัน ฉะนั้นการที่เราถึงที่สุดแห่งธรรม ถึงที่สุดแห่งทุกข์ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ทำไม่ทำทุกข์ไม่ทุกข์นะครับ ถ้ายังทำยังทุกข์ ก็เพราะว่ายังนิ่งไม่ได้ หยุดไม่ได้ เฉยไม่ได้ เงียบไม่ได้ ยังไม่หยุดไม่พอ ยังจะเอาธรรมเอาทุกข์ นะครับ ยังจะดิ้นรนเอาธรรมเอาทุกข์ ยังจะมีธรรมมีทุกข์นะครับ เป็นธรรมเป็นทุกข์ ได้ธรรมได้ทุกข์อยู่ เพราะว่าผู้ที่สละแล้ว นะครับ ปลงปล่อยวาง ไม่ทำอะไรแล้ว นะครับ ไม่ยึด ไม่ปล่อย ไม่อยาก ไม่ยุ่ง ไม่เกี่ยว ไม่เนื่อง นะครับ เพราะว่าถึงที่สุดแห่งธรรม ถึงที่สุดแห่งทุกข์ เมื่อเราถึง เป้าหมายแล้ว ถึงจุดหมายแล้วก็ต้องสละ ธรรม สละทุกข์ เพราะชีวิตที่เรา เรียนธรรมเรียนทุกข์นะครับ เพราะว่า เมื่อถึงถึงที่สุด เหมือนเรานั่งรถไป นั่งเครื่องบินไป นั่งเรือไป เวลาถึง ปลายทางก็ต้องสละรถสละเรือสละเครื่องบินนะครับ เราก็เดินต่อไป การที่เราทำถึงที่สุดแห่งธรรมถึงที่สุดแห่งทุกข์ก็สละธรรมสละทุกข์ นะเพราะเราเรียนรู้เรื่องทุกข์เรื่องธรรม แล้วก็ไม่ไปกังวลไม่ไปยึดถือก็หยุดก็พอก็จบธรรมจบทุกข์หยุดธรรมหยุดทุกข์ นะครับไม่เอาธรรมไม่เอาทุกข์แล้ว นะครับไม่ต้องได้ธรรมได้ทุกข์ไม่ต้องมีธรรมมีทุกข์ไม่ต้องเป็นธรรมเป็นทุกข์แล้ว เพราะว่าธรรมทั้งหลายทุกข์ทั้งหลายก็ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา เรียนรู้ว่ามัน ไม่เที่ยงเกิดดับเป็นอนัตตา ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตนของเรา ก็สละกายสละเวทนา สละจิตสละธรรม นะครับ ก็เลยถึงที่สุดแห่งทุกข์ถึงที่สุดแห่งธรรม วางธาตุวางขันธ์วางอายตนะ ไว้กับทุกข์ไว้กับธรรม นะครับไม่เอาธรรมไม่เอาทุกข์ ไป ไหนอีก นะครับไม่แบกธรรมแบกทุกข์ไป ภพไหนชาติไหนภูมิไหนอีก ที่ไหนอีก หรือว่ากับคนกับสัตว์ กับสิ่งต่างๆอีก เพราะว่าเมื่อถึงที่สุดแห่งธรรมถึงที่สุดแห่งทุกข์ ก็ไม่ต้องคอยเป็นทุกข์ไม่ต้องคอยเป็นธรรม ไม่ต้องมีภูมิทุกข์ภูมิธรรม นะครับไม่ต้องอาศัยธรรมอาศัยทุกข์ อีกต่อไป นะครับเพราะว่า ถ้าหากเรายังอาศัยธรรมอาศัยทุกข์ยังมีภูมิทุกข์ภูมิธรรม ยังเอาธรรมเอาทุกข์เป็นที่ตั้ง ก็ไม่ถึงที่สุด นะครับมันไม่เคลียร์ไม่จบ ไม่ปลงไม่ปล่อยไม่วางไม่สลัดสละละคลาย ยัง อาศัยกายอาศัยจิตอาศัยเวทนาอาศัยธรรมเป็นอยู่ก็ยังอาศัยทุกข์เป็นอยู่นั่นเอง เพราะว่าทุกข์ถึงที่สุดที่สุดของทุกข์ก็คือธรรมนะครับธรรมที่เป็น กุศลอกุศลที่เราไปสร้างไปเสวย นะครับหรือว่าจิตที่ไปทำบุญทำบาปทำกุศลอกุศล ก็ต้องเสวยทางกายทางจิตทางรูปทางนามทางธาตุทางขันธ์อยู่ไม่สิ้นสุด การเบื่อหน่ายคลายความกำหนัดคลายความเพลินพอใจอยากใคร่ในกาย ในเวทนาจิตธรรม หรือว่าในรูปในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หรือว่าในตาหูจมูกลิ้นกายใจในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ ในวิญญาณ ในรูปในนามที่จะไปปรุงแต่ง ให้เกิดตัณหา เกิดความเพลินพอใจอยากใคร่ ที่ไม่สิ้นสุด ก็จบลงได้ นะครับ ถึงที่สุดแห่งธรรมถึงที่สุดแห่งทุกข์เขาเรียกว่าที่สุดแห่งธรรมที่สุดแห่งทุกข์ เมื่อถึงที่สุดแห่งธรรมถึงที่สุดแห่งทุกข์ก็ หยุด นิ่งเฉยพอพัก นะครับ ไม่เอาอีกต่อไป ไม่เกี่ยวพันไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวเนื่อง ที่จะปรุงแต่ง นะครับ เขาเรียกว่าหยุดพอจบเคลียร์คลาย สิ้นสุด ความเป็นธรรมเป็นทุกข์หมดภพหมดภูมิหมด ภพชาติ กับหมดทุกข์หมดธรรม ครับเหมือนเรา มีเวทนาปวดหัวกินยาเข้าไป ก็หายปวดหัวก็หมดยาก็หมดเวทนา การที่เราหมดธรรมก็หมดทุกข์ นะครับก็คือธรรมก็คือยานี่แหละธรรมโอสถ ทุกข์ก็คือเอายาเอาธรรมะมาบรรเทาทุกข์มาล้างทุกข์ชำระทุกข์ เมื่อหมดทุกข์ก็หมดธรรม นะครับก็แล้วแล้วไป นะครับก็ไม่อะไรกับอะไรก็ดับไป ดับสัญญารูปสัญญานามดับธาตุดับขันธ์ดับอายตนะ แล้วก็สิ้นธรรมสิ้นทุกข์ นะครับ ถึงที่สุดแห่งธรรมถึงที่สุดแห่งทุกข์ นะครับก็เลยไม่ต้องอะไรกับอะไรอีกต่อไป กับการศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรม กับการ รู้ทุกข์และก็ดับทุกข์ นะครับหรือว่าสิ้นทุกข์ ฉะนั้นก็เลย ที่สุดแห่งธรรมที่สุดแห่งทุกข์ แค่นั้นเอง นะครับ เมื่อถึงที่สุดแห่งทุกข์ถึงที่สุดแห่งธรรมมันก็เช่นนั้นเองมันไม่เป็นอย่างอื่นมันเป็นเช่นนั้น มันเป็นธรรมชาติธรรมะธรรมดา นะครับเหมือนเราปวดหัวกินยาก็หาย การที่เราหายธรรมหายทุกข์ หายตัวหายใจ นะครับหายกรรมหายกิเลสหายวิบาก นะครับหายภพชาติ นะครับ ก็คือถึงที่สุดแห่งธรรมถึงที่สุดแห่งทุกข์เขาเรียกว่าถึงยา นะครับก็ดับ ทุกข์ได้นะครับเรียกว่าถึงธรรมก็ถึงทุกข์ก็สิ้นทุกข์ได้ แต่ถ้ายาไม่ถึงยาไม่ดี นะครับก็รักษาทุกข์ไม่ได้ดับทุกข์ไม่ได้หมดทุกข์ไม่ได้ แก้โรคไม่ได้ แต่เมื่อได้ธรรมะดี ก็ดับทุกข์ได้ล้างทุกข์ชำระทุกข์ได้ ชำระบาปชำระกรรมกิเลสวิบากได้ ถึงที่สุดแห่งทุกข์ถึงที่สุดแห่งธรรม นะครับ นั่นแหละทุกคนก็สามารถ ถึงที่สุดแห่งธรรมถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ นะครับ พอได้ธรรมะดีได้ยาดี ก็ชำระทุกข์ชำระโทษ ชำระความประมาทความเสื่อมโทษทุกข์ได้ ชำระกิเลสกรรมวิบากราคะ ตัณหามานะทิฏฐิอุปทานอวิชชา ความเพลินพอใจอยากใคร่ได้ นะครับ ก็เป็นหลุดพ้น นะครับหลุดพ้นไป คืนสู่ธรรมชาติที่ว่างเป็นสุญญตา นะครับเพราะว่าถึงที่สุด แห่งธรรมถึงที่สุดแห่งทุกข์แล้วก็ไม่มีอะไรละไม่เป็นอะไรละ หายละ หายกรรมหายกิเลสหายวิบาก หายเรียนหายสอนหายสวดหายสร้างหายเผยแพร่หายปฏิบัติก็เลยหายอยาก หายอยากในเรื่องเหล่านี้ หายอยากในเรื่องลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวาร ความมั่งคั่งมั่งรวยความดีเด่นดังเก่งกล้าสามารถหายหมด เขาเรียกว่าหายโลกหายธรรม หาย อยากหายยึดหายยุ่ง นะครับมันก็หยุดเฉยพอพัก ไม่เอาอะไรไม่เป็นอะไร นะครับเพราะว่า ถึงที่สุดแห่งธรรม ถึงที่สุด แห่งทุกข์ ถึงที่สุดแห่งธรรมถึงที่สุดแห่งทุกข์ ก็เลยเป็นสักว่าไปหมด สักว่าธาตุสักว่ากายสักว่าเวทนาสักว่าจิตสักว่าธรรม สักว่ารู้สักว่าเห็นสักว่าได้ยินสักว่าทราบ นะครับสักว่ารู้สึก สักว่าสัมผัส นะครับสักว่าไปสักทุกสิ่ง เพราะว่า เมื่อถึงที่สุดแห่งธรรมถึงที่สุดแห่งทุกข์ ก็จะต้องเป็นสักว่า อยู่เอง นะครับไม่ต้องไปทำ เพราะว่าสักว่าธาตุสักว่ากายเวทนาจิตธรรม สักว่ารู้สักว่าเห็นสักว่ายินสักว่าทราบสักว่ารู้สึกสักว่าสัมผัสสัมพันธ์สักว่ารูปสักว่าธรรมสักว่าธาตุสักว่าขันธ์สักว่าอายตนะ สักว่าไปหมดสักว่าสมมุติสักว่าสัจจะ สักว่ามายา ก็ไม่อะไรกับอะไรเพราะว่ามันเป็นเพียงสักแต่ว่า กับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับเพราะว่าถึงที่สุดแห่งธรรมแล้ว ถึงที่สุดแห่งทุกข์แล้วมันก็จะสักว่าโดยอัตโนมัติ ไม่มีอะไรยึดอะไรไม่มีอะไรเนื่องกับอะไร ไม่มีอะไรจะต้องกังวลกับอะไรไม่มีอะไรต้องห่วงอะไร สิ้นอะไร นะครับ สิ้นอะไรเพราะว่า ถึงที่สุด แห่งธรรมถึงที่สุดแห่งทุกข์ก็สิ้นอะไรสิ้นความกังวล สิ้นความยึดถือเป็นเพียงสักแต่ว่า รู้สักแต่ว่ารู้สึก สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าทราบ สักแต่ว่ากายสักแต่ว่าเวทนาสักว่าสักแต่ว่าจิตสักแต่ว่าธรรม สักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติ ที่กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ของโลกสมมุติโลกบัญญัติ สัจจะนะครับสัก แต่ว่าทั้งนั้น นะครับ ถึงที่สุด แห่งธรรมถึงที่สุดแห่งทุกข์นะครับที่สุดแห่งธรรมที่สุดแห่งทุกข์มันก็เป็นเช่นนั้นเอง นะครับมันก็ไม่มีอะไร แล้วนะครับ มันก็ถึงแล้วมันก็จบแล้ว มันก็สิ้นสงสัยในธรรม นะครับมันก็สิ้นทุกข์สิ้นความกังวลสิ้นห่วงสิ้นบ่วงสิ้นกรรมสิ้นกิเลสสิ้นวิบาก ถึงที่สุดแห่งทุกข์ถึงที่สุดแห่งธรรม นะครับ มันก็เป็นตถาตา อวิตถาตาอตัมมยตา อิทัปปัจจยตา ธรรมดาเช่นนั้นเอง นะครับ ที่สุดแห่งธรรมที่สุดแห่งทุกข์ สักแต่ว่า นะครับ ชีวิตทุกวันก็เลยยึดธรรมยึดทุกข์ นะครับเพราะว่าถึงที่สุดแห่งธรรมถึงที่สุดแห่งทุกข์ก็ยึดธรรมยึดทุกข์ยึดกังวลยึดห่วง ยึดเป็น ภพเป็นภูมิเป็นชาติเป็นกรรมเป็นกิเลสเป็นวิบาก นะครับ ยึดหมด ถึงที่สุดแห่งธรรมถึงที่สุดแห่งทุกข์ ก็หยุดนะครับก็พอก็จบก็เคลียร์ก็คลายก็เลิกกัน นะครับ ถึงที่สุดแห่งธรรมถึงที่สุดแห่งการ หลอกลวงหลอกล่อหลอกหลอนหรือว่าจริงจังจริงใจหรือว่า เป็นเรื่องเป็นราวหรือว่าไร้สาระก็แล้วแต่นะครับถึงที่สุด แห่งธรรมถึงที่สุดแห่งทุกข์ก็แล้วแล้วไป อโหสิธรรมอโหสิกรรมอโหสิทุกข์อโหสิโลก นะครับอโหสิให้กับสมมุติกับบัญญัติกับสัจจะ กับปรมัตถ์ กับรูปกับจิตกับเจตสิกกับนิพพานอโหสิหมด ทุกอย่างแล้วแล้วไปทุกอย่างไม่อะไรกับอะไรกันอีกต่อไป ถึงที่สุด แห่งธรรมถึงที่สุดแห่งทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ ที่สุดแห่งธรรมที่สุดแห่งทุกข์นะครับ